ครับก็ขอสวัสดีนะครับกับวันอาทิตย์นะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับกับการ ทำมะพร้าวบอนไซของครูคมนะครับ วันนี้เราก็จะ มาทำการรีวิวนะครับจัดสวนใหม่นะครับวันนี้ เราจะไม่ได้นำเสนอนะครับการ ตกแต่งหรือการยกรากนะครับวันนี้เราจะขอรีวิวนะครับการ จัดนะครับพื้นที่ในการ วางนะครับลูกมะพร้าวบอนไซนะครับที่ได้ จัดทำไว้นะครับ แต่ก็ว่าทำเล่นๆนะครับทำไปทำมาก็ หลายลูกด้วยกันนะครับวันนี้เราก็มีการจัดมุมจัดสวนใหม่นะครับแต่ก็ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับก็ตั้งแต่เช้านะครับแต่งกิ่งไปบ้างนะครับก้านใบไปบ้างนะครับแล้วก็ ขยับจัดพื้นที่นะครับในการจัดวางนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะ คลิปนี้นะครับเราจะทำการรีวิวให้ดูนะครับทั้งการ เลี้ยงรากนะครับด้วยน้ำนะครับกับการ เพาะรากในดินนะครับที่ตกแต่งไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ที่ยังไม่ตกแต่งนะครับเดี๋ยวนี้เราขอ รีวิวนะครับบางส่วนให้ได้ชมผลงานกันนะครับกับการทำมะพร้าวบอนไซของครูคมนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะนำเสนอนะครับในส่วน การ เลี้ยงรากนะครับในน้ำนะครับเราก็มี การจัดทำนะครับไว้ใน โหลแก้วนะครับหรือภาชนะที่เราได้ หามาได้นะครับ ก็มีอยู่ หลายชุดด้วยกันนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ หลายกระถางด้วยกัน นะครับ ก็ที่ได้จัดทำไว้นะครับ ที่ตามที่เราได้โหลแก้วมานะครับ วันนี้เราก็จะทำการ ขออนุญาตรีวิวนะครับ อันนี้ครับตอนนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเพิ่งทำเมื่อวานนี้ นะครับเลี้ยงราก ได้กระปุกมาใหม่ เราทำการเลี้ยงรากไว้ ให้แตกเต็ม ในส่วนของกระปุกนี้นะครับ ตัวอื่นก็ ตัดตกแต่งไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็นี้ครับทำใหม่ เมื่อวานนี้นะครับ ยังไม่ได้กรีดก้านใบตกแต่งอีก เพิ่มเติมนะครับนี่เรายก มาจาก กระถางในดินนะครับที่ได้การเพาะไว้ นะครับพอดีเราได้กระปุกโหลมาใหม่นะครับก็เลย นำมาลองจับใส่โหลดูนะครับเดี๋ยวจะเพิ่มเม็ดหินสีนะครับแล้วก็ปล่อยปลาลงไป นะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับคลิปนี้กระถางนี้นะครับก็ได้ทำไว้เมื่อ สัปดาห์ที่แล้ว นะครับ ก็รากยาวพอสมควรนะครับต้นนี้ เราจะปล่อยไว้สัก2 สัปดาห์โดยประมาณนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันอีกทีนึง นะครับอันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนจากโหลแก้วนะครับ มาใส่กระปุก สวยงาม นะครับ นี่ก็เป็นของเดิมนะครับ ที่ทำการ เพาะรากไว้นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของ การ เพาะในดินไว้นะครับ นี่ก็เป็นมะพร้าวสีหยกนะครับ 5-6 ลูกด้วยกัน ที่เพิ่งได้ มาใหม่นะครับ ได้สายพันธุ์มาจากสมุทรสงครามนะครับ ก็ได้ทำการ จัดลง กระถางไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสัก1 สัปดาห์นะครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะมาทำการกรีดก้านกันนะครับ จะเห็นได้ว่ายัง ไม่ได้ตกแต่งนะครับเราก็มาจัดวางเป็น เซตในส่วนของมะพร้าวสีหยกนะครับมะพร้าวสีเขียว ใบอ่อนๆนะครับ เรามาจัดวางกันนะครับ จะเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่ก็เป็นของเดิมนะครับที่ ตกแต่งไปแล้ว นะครับ เราก็มาทำจัด วาง นะครับในพื้นที่ ที่จัดสวน นะครับ นี่เป็นผลงานที่ได้สร้างสรรค์ไว้ นะครับ ได้จัดทำไว้ มาที่นี้นะครับ ตรงนี้ สีสันสวยงามนะครับ วันว่างๆนะครับ ก็ทำเล่นๆทำไปทำมาก็หลายลูกอยู่พอสมควร นะครับ ดูพื้นที่โดยรวมนะครับในการจัดสวน นะครับ เราจัดมีการจัด ปรับพื้นที่ นะครับ เพื่อไว้นะครับ ยังมีอยู่ด้านนอกอีกนะครับ พอดี หมดแรงแล้วนะครับ เหลืออยู่ด้านนอกนะครับ ยังไม่ได้จัดเข้าที่นะครับ รกพอสมควร พอดีที่นี้ว่างๆนะครับ ไม่ได้ไปไหน ก็เลยขยับปรับมุมสักนิดนึง นะครับ ยังมีด้านหลังเล็กน้อยนะครับ ที่จัดไว้เป็นสวนถาด นะครับ ก็ยังไม่สวยสักเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยว จะทำการยกราก เปลี่ยนกระถางใหม่ ยกรากเปลี่ยนดินนะครับ ก็ได้อีกมุมหนึ่งนะครับ พื้นที่ในการจัดวาง นะครับ ในวันหยุด 2 วันนะครับเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ได้จัดทำพื้นที่ ให้ นะครับ